เกมเอาชีวิตรอดที่ผู้ชนะจะได้เป็นพระเจ้า และนี่คือยูกิเทรุพ่อหนุ่มนักเรียนม.2 ที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบ แต่เขาก็มีเพื่อนในจินตนาการที่ชื่อเดอุสทุกๆวันพ่อหนุ่มจะนั่งคุยกับเดอุสในห้องเดอุสเห็นว่าเด็กหนุ่มชอบจดบันทึกประจำวันก็ได้ยื่นข้อเสนอสนุกๆให้นั่นก็คือบันทึกที่จะบอกอนาคตทำให้หลังจากนั้นเด็กหนุ่มก็มีผลการเรียนที่ดีขึ้นเพราะเขารู้คำตอบของข้อสอบทั้งหมดแต่แล้วก็มีเพื่อนร่วมชั้นสุดน่ารักกาไซยูโนะที่มารู้ความลับนี้เข้าพ่อหนุ่มเราก็รีบหนีเพราะกลัวจะโดนฆ่าแต่เขาก็เข้าใจผิดจริงๆแล้วเด็กสาวต้องการช่วยเขาต่างหากเพราะมีฆาตกรกำลังตามตัวของพ่อหนุ่มอยู่เขาจึงได้รู้ว่าเดอุสไม่ได้ให้บันทึกมาฟรีๆแต่เป็นส่วนหนึ่งของเกมเอาชีวิตรอดต่างหากทั้งสองคนช่วยกันจัดการฆาตกรจนสำเร็จและทำให้ยูกิเทรุรู้ว่าแม่สาวคนนี้ก็มีบันทึกอนาคตเหมือนกันกับเขาแถมยังเป็นบันทึกที่มีแต่เรื่องของเขาทั้งนั้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าก่อนหน้านี้ยูโนะคอยติดตามและจดบันทึกพฤติกรรมต่างๆของเขามาเสมอหรือก็คือเธอเป็น stalker ตัวแม่นั่นเองถ้าใครอยากลองดูอนิเมะที่มีสาวยันเดเระเป็นนางเอกแล้วก็อนิเมะมีชื่อว่า mirainikki และก็ระวังตัวไว้เพราะยูโนะกำลังติดตามคุณอยู่อ่ะล้อเล่น